คักกะลีพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นมานี่ก็ระดับหมื่นขึ้นไปเนาะ ระดับหมื่นขึ้นไปจังคือในฐานะพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตรา เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ย มาพบกันมื้อนี้ออกมาเปิดคลิปอยู่สวนครัวพี่น้องเอ๋ย <laughs> พากันเข้ามาแต่บ้านเนาะ ออกมาแต่บ้านแต่เช้าๆ พุ้นกับอันน่ะ บ่าวนาเพิ่นกับน้องมินตาแน่พี่น้องเอ๋ย พากันออกมาแต่เช้ามื้อนี้ ออกมาโฮดหมากเผ็ดแน่ แล้วก็ต้นน่ะนะ มันสำปะหลังแน่พี่น้องเอ๋ย พอดีว่าเฮาเฮ็ดขวย เฮ็ดคูนเหง้าเพิ่น แล้วก็พอดีว่าอันน่ะแม่เฒ่าลาวเสียบอันน่ะมันใส่หั้นนะพี่น้องเอ๋ย แล้วก็เลยต้องได้โฮดเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นติดหั้นนะ ถ้าว่าเฮาบ่โฮดนี่ก็ มันก็จะบ่ซุ่มเนาะ ย้านเพิ่นตายแน่หั้นนะทุกคน สำหรับมื้อนี้เนาะ ออกมาแต่เช้าหนึ่งนี่ก็อยากมาโฮดหมากเผ็ดคือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ๋ย มาโฮดหมากเผ็ดเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ๋ย พอดีว่าพาทางแม่เฒ่า หรือว่าแม่ของแม่น้องมินตาแหละเนาะ ไปโฮงหมอพี่น้องเอ๋ย หรือว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าโรงพยาบาลเนาะ เพราะว่ากะแต่โดนแล้วบ่ได้พาเพิ่นไปพี่น้องเอ๋ย ส่วนหลายนี่กะไปก็ไปคลินิกเนาะ ไปคลินิก แต่ว่าโรงพยาบาลแบบว่าโฮงหมอรัฐแบบนี้นะบ่ค่อยได้ไปพี่น้องเอ๋ย พาเพิ่นไปเมื่อวานนี่ ไปกะไปแต่เช้าๆ พี่น้องเอ๋ย ไปแต่เช้าๆ เนาะ กะย้านว่าคนหลายหั้นแหละ ไปกะหลายหลายคนก็ได้พี่น้องเอ๋ย คนก็หลายเนาะ เฮากะต้องได้จับบัตรคิวพี่น้องเอ๋ย อิงตามคิวเนาะ เข้าตรวจพยาธินี่ก็ได้ ก็ไคแน่แต่อันน่ะ กวดแล้วนี่ก็พยาธิเพิ่นก็บ่หลาย บ่หลายอย่างปานใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็คือเบาหวานนี่ก็บ่ขึ้น หรือว่าบ่มีเนาะ แล้วก็ระบบหัวใจอีสังนี่ก็ธรรมดาอยู่ บ่แฮงปานใด แต่ว่าพยาธิที่ขึ้นแฮงเมื่อวานนี่นะ มีระบบความดันพี่น้องเอ๋ย ความดันเพิ่นขึ้นสูงสูงเนาะ ความดัน แล้วก็มีอันน่ะไขมันอบเส้นเลือดเมื่อวานนี่เนาะ เพิ่นบ่งมาติพยาธิออกมานะพี่น้องเอ๋ย กะหลายหลายอย่างอยู่ แต่กะบ่หนักหน่วงปานใดพี่น้องเอ๋ย กะรู้สึกดีใจแน่เนาะ กะเห็นเพิ่นเหงาเหงามาหลายมื้อหลายวันแล้ว กะเลยพาเพิ่นไปเมื่อวานนี่ ไปโรงพยาบาลหรือว่าไปโรงหมอเมื่อวานนี่ รู้สึกภูมิใจพี่น้องเอ๋ย รู้สึกภูมิใจก็คือ เห็นศิษย์เก่าหรือว่านักเรียนเนาะที่เคยเรียนนำแม่น้องมินตาน่ะเพิ่นได้เป็นแพทย์อยู่หั่นพี่น้องเอ้ย รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ ทักเนาะทักทายหรือว่าสบายดีอาจารย์ว่าซั่นอ้าวอาจารย์ไปหยังเด้ว่าซั่นเนาะ ก็เลยแบบ รู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ยรู้สึกดีใจที่แบบว่านักเรียนที่เฮาเคยสอนหั้นนะเนาะที่เฮาเคยสอนแล้วไปเห็นเพิ่นน่ะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแบบนั้นหั้นนะ แล้วก็ได้เป็นนางแพทย์หรือว่านางพยาบาลเนาะอยู่ห้องหมอที่ใหญ่อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนะก็รู้สึกแบบว่าเอ้าเนาะดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะ บ่คิดเลยว่า สิได้ไปพ้อศิษย์เก่าอยู่ที่ห้องหมอใหญ่ๆหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็รู้สึกดีใจเมื่อวานนี่ สำหรับ เมื่อนี้เนาะคือแม่น้องมินตาว่าหั่นแหละก็ได้ออกมาทงหน้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ยก็มาเขี่ยวแล้วก็เฝ้าฮดเนาะเฝ้าฮดน่ะหมักเพชร เพราะว่า อยู่ทางบ้านเมื่อนี้นะมีเวียกพี่น้องเอ้ยมีเวียกร่วมแน่ก็คืออันน่ะอยู่ในหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่เพิ่นได้จัดงานพี่น้องเอ้ยเนาะได้จัดงานบุญพี่น้องเอ้ยคือว่าบุญผ้าป่าว่าซั่นเนาะ เมื่อคืนนี้บ่นาเพิ่นก็ลงไปร่วมเนาะลงไปร่วมอยู่นำเฒ่าแก่ในโฮมอยู่ในบ้านแหละพี่น้องเอ้ยจนดึกเมื่อคืนนี้ก็ได้ เพิ่นจะจัดแจงเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้หั่นนะเมื่อนี้ก็สิลงไปช่วยเพิ่นแน่ก็เลยพากันเขี่ยออกมาหน้าแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอเคทุกคนเลยเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกัน <laughs> อยู่ สวนครัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อเนาะไปบัดนี้ ก่อนไปกะแม่น้องมินตาต้องขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยจึงใดก็ แม่น้องมินตากับบ่มีอย่างหลายเนาะก็มีแต่คำอวยพรใส่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ทางใดก็ดีเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเลย ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเบิร์สุขุสุคนเนาะโอเคเฮาไปกันพี่น้องเลย ไป นี่เด้พี่น้องเลยอันนี้ก็สิเป็นสวนครัวของเฮามินตาไปแล้วพุ่น <laughs> ยืนเทเลอร์อยู่ ต้นหมักเพชรพี่น้องเลย มีต้นมันพร้อมไหมเถ่าแล้วปลูก
หัวมันบ่ออกบ่หัว
ยังไม่ได้ไล่ออก
แบกก็ยังบ่ออก เลยอัดแต่ประตู ไปเอารถเย็บรถไถเย็บที่มันเมื่อเลย มินเมื่อพ่อบ่มิน
กล้าลง กกอะนะ กกมันสับปะหลังนี่ก็ต้องได้โฮดพี่น้องเลย แม่เฒ่าเราอะเฮ็ดเป็นควยเป็นควยแล้วเราอะนะปลูกซับใส่ <laughs> เพิ่นว่าอยากได้อะนะเบี้ยมันหั้นนะพี่น้องเลย ได้เบี้ยมัน กินน้ำก่อนงัวก็ได้ กินน้ำแล้วก็ค่อยออก เสียไล่เพิ่นออกทั้งอาณาภาคสวนพุ่นพี่น้องเลยแถวไฮนาพุ่นเนาะ ออกไปหากินเฟือง น้ำนี่ก็บกไว้ไว้น้ำในหนองนี่พี่น้องเลย แบบว่ามันสูงเนาะหนองอันตัวนี้หั่นนะฝ่ายพี่น้องมินตานี่พี่น้องมินตาคิดอยากจกอยู่พี่น้องเลย อยากจกอยู่ในสวนเบื้องนั่นเนาะ แต่ว่า ช่วงหนึ่งนี่เพิ่นก็มาอยู่รถจกก็ได้แต่ว่า ทึนบ่หลาย <laughs> ทึนบ่หลายก็เลยบ่กล้าอยากจกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าเพิ่นมานี่ก็ ระดับหมื่นขึ้นไปเนาะ ระดับหมื่นขึ้นไปจังคือในหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้จกปีนี้ ถ้าว่าเฮาสิจกดำพันดำใดนี่เพิ่นผัดบ่มาให้หั้นนะ บึ งัวน้อยเกิดใหม่ บึ แลบึ เอาไปใช้ได้บัดนี้ หลังจากที่อนาฮดอนาหมักเพชรแล้วพี่น้องเอ้ยฮดอนาต้น มันสำปะหลังเรียบร้อยแล้วเนาะแม่น้องมินตาสิมาซอยเอาผักบัวก่อนพี่น้องเอ้ย ผักบัวนี่ก็บ่ได้ฮดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป้าให้เพิ่นเป็นหัวเนาะ บ่ได้ฮดพี่น้องเอ้ย มันก็สีอยากอนาเหี่ยวเหี่ยวๆแน่เพราะว่าบ่ได้ฮด <laughs> ผักบัวนี่ก็ได้ สิซอยเอาผักบัวก่อนทุกคนได้บัดนี้ สอยผักบัว ผักบัวนี่ก็เป็นหัวแล้วเนาะก็เลยสิบ่ได้โหดเพิ่นนะพี่น้อง ก็เลยป้าให้เพิ่นอันนั้นไปเลย นี่เด้พี่น้องเอ้ยผักบัวเฮาก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นหัวแล้วก็เลยบ่ได้โหดน้ำเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเสียนะสอยเอาใบเพิ่นก่อนเนาะ สอยเอาใบเพิ่นก่อนมีผักหอมป้อมแน่ สอยได้หลายสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยต่อไปก็สิเอาผักสลัดก่อนบัดนี้ สิเอาผักสลัดก่อนพี่น้องเอ้ยมันก็ อยากแก่แน่แล้วล่ะเนาะแต่โดนแล้วปลูกก็ได้ สิกดเอาบัดหัวเลย บัดเหงาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ งามงาม กินก็บ่ไหวผักสลัดก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ กดเอาเบิดเลย เฮาใส่แกงบ่ได้ผักสลัดนี่พี่น้องเลยเนาะมันได้แต่เฮากินกับ ลาบกับหยังหั้นนะ กินกับตำบักหุ่งก็ได้เนาะ กินกับป่นกับก้อยแบบนี้หั้นนะ หากผักเฮาปลูกเองนี่สบายพี่น้องเลย สบายบอนที่ว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะเฮาใส่ฝุ่นคอกธรรมดาหั้นนะพี่น้องเลยเฮากินเฮาก็มั่นใจ แต่ว่าผักเฮาซื้อในตลาดนะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าใส่หยังแน่เนาะงามงามกะ บางที่ก็แม่น้องมินตานะเวลาไปตลาดนี่อย่างนี้บ่ได้คอยซื้อดอกพี่น้องเลยเนื่องมากก็คือบ่มีความมั่นใจคือว่าหั่นแหละย่านเขาเจ้าใส่ยาฉีดยาอหย่างหั้นนะ ผักเขาปลูกเองนี่กินก็แซ่บพี่น้องเลยเขามั่นใจเด้ เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เคมีเนาะ เขาใส่ฝุ่นคอกเอา งามงามพี่น้องเลย นี่เลยเนาะ น้องมินตาก็พ่อเพนน่ะเมื่อก่อนแล้วพี่น้องเลยเพนเอาฟืนแล้วก็เมื่อแล้วตอนนี้ แม่น้องมินตาละอยู่ถ่านะลัดงัวเนี่ยเย็นงัวเขามาอันนั้นเนาะ มันมีงัวคนเขาเจ้าขึ้นมาแล้วมันชวนลายอยากมาตู้อยู่ภายนะพี่น้องเลยก็เลยไล่ออกหนทางก่อนจังสิเข้าบ้าน เอาเมื่อเห็ดยำกินเนาะพี่น้อง กินยำสลัด คักกะลีพี่น้องเลยงาม พอก่อนเอาลายแล้วเอาไว้ในจักเหงาพี่น้องเลย สิบกลเพิ่นเบิด <laughs> ออกมาหน้าพอได้กินหะนะกสิกลเบิดก็ได้ มาหาผักโดยเฉพาะพี่น้องเลยมัน อ่ะโอเคพี่น้องเลยพอก่อนบัดนี้เด็ดผักก็ได้ สิเอาผักไปล่างก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ สิเอาผักไปล่างแล้วก็สิได้กลับพี่น้องเลยบัดนี้นะ ก็คือสิเข้าบ้านเพราะละเนาะก็คือแม่แล้วก็อยากให้เอาผักขี้เหล็กแน่ว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่พี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กก็ได้แม่น้องมินตาสิเมื่อแล้วสิแวเบิ่งก่อนก็สิล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ย ก็บ่ว่าดอกเนาะว่าสิล้างแต่น้ำนองแล้วก็สิย่านะแม่น้องมินตาสินะล้างผักสลัดแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็สิเอาเมื่อล้างอยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีขี้ตมหลายโพดเนาะ สิล้างอยู่ในหนองก่อน โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็สิได้เข้าบ้านก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจตลอดมาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ต่อไปก็แม่น้องมินตาสิได้เข้าบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิเมื่อช่วยเวียกทางอะนะแม่แน่เนาะแล้วก็ เพราะว่าเมื่อนี้นะอยู่บ้านเฮามีงานบุญคือแม่น้องมินตาว่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็สิได้เข้าบ้านช่วยเวียกทางเพิ่นบางที่ก็ถ้าว่าอานาบ่นาเพิ่นลงไปแล้วก็แม่น้องมินตาก็สิได้อยู่เฮือน เอาน้องมินตาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางเพิ่นก็ได้เข้าไปก่อนแล้วเนาะเข้าบ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจเนาะที่เขามาติดตามรับชมต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเลยเอาไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปอีกเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี